สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Guay Kanta วันนี้นะคะถึงคิวของ Hot Process แล้วนะคะสำหรับน้ำมันหอมระเหยจากผิวมะกรูดนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยที่ชวนเพื่อนๆทำแบบสกัดเย็นไปนะคะ ขั้นตอนก็จะไม่ค่อยยุ่งยากนะคะ แต่ในวิธีการแบบสกัดร้อนนี่อาจจะมีขั้นตอนยุ่งยากนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าระยะเวลาการรอเนี่ยก็ไม่ต้องข้ามวันข้ามคืนแบบคราวที่แล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย พืชที่มีกลิ่นหอมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หรือว่าเปลือกมะกรูด เปลือกมะนาวนะคะ เราสามารถนำมาสกัดน้ำมันหอมระเหยได้ทั้งหมดเลยนะคะ จะใช้หลักการของการควบแน่นนะคะ อย่างผิวมะกรูดที่เราเตรียมมาวันนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็คือล้างเปลือกผิวมะกรูดขัดผิวแล้วก็ปอกเอาแต่ผิวด้านนอกมาใช้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ หาภาชนะหม้อแบบนี้นะคะ แล้วก็นำผิวมะกรูดเนี่ยลงไปเรียง ให้รอบนะคะ แล้วก็ใช้ภาชนะสำหรับรองน้ำเนี่ยวางไว้ตรงกลางนะคะ เราเติมน้ำลงไปโดยรอบนะคะ ใส่น้ำลงไปโดยรอบให้พอท่วมผิวมะกรูดนะคะ ปิ่มๆแค่นี้ จากนั้นนะคะ เราก็ใช้ฝาของหม้อนะคะ หงายขึ้น เราก็ใช้ฝาของหม้อนะคะ หงายขึ้นแบบนี้นะคะ หลักการควบแน่นเนี่ยก็คือ เวลาที่น้ำเดือด ผสมไปกับผิวของมะกรูดนะคะ ไอน้ำก็จะลอยขึ้นนะคะ แล้วเราก็ลองเอาไอน้ำที่หยดมานะคะ ลงไปในภาชนะเปล่าที่เรารองไว้ตรงกลางค่ะ ส่วนการวางน้ำแข็งเรียงกันไว้บนฝาหม้อแบบนี้นะคะ ก็คือการ เร่งปฏิกิริยาการควบแน่นนะคะ ให้ไอน้ำที่ระเหยออกมาเนี่ยหยดลงไปในภาชนะได้เร็วขึ้นนะคะ นี่นะคะ จะสังเกตไอน้ำรอบๆนะคะ ที่ระเหยขึ้นมาเนี่ย ก็จะไหลตัวลง ตามแนวโค้งของ ฝาหม้อนะคะ ตอนนี้น้ำมันหอมระเหยก็เริ่ม ระเหยขึ้นมาและไอก็เริ่มควบแน่นเป็นหยดน้ำแล้วนะคะ ส่วนน้ำแข็งด้านบนฝาหม้อที่ละลายเราก็ คอยเอาน้ำซับออกนะคะ จะได้ไม่ลงไปปน แต่น้ำแข็งละลายก็จะอยู่บนฝาหม้อค่ะ ไม่ได้ลงไปปนกับตัวน้ำมันหอมระเหยนะคะ ตอนนี้น่าจะใช้ได้แล้วนะคะ ตัวน้ำมันหอมระเหยน่าจะ ไหลลงไปในภาชนะเยอะพอสมควรแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะปิดเตาทิ้งพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเปิดดูกันค่ะ เราพักทิ้งไว้จนเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเปิดดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง น้ำที่ต้มผิวมะกรูดจนเดือดนะคะ แล้วก็ควบแน่นเนี่ย อยู่ด้านในนี้หมดแล้วนะคะ น้ำมันหอมระเหยของมะกรูดที่เราสกัดได้นะคะ ถึงสีเขาจะดูอ่อนนะคะ สีไม่เข้มข้นออกสีเหลืองสีเขียวเหมือนแบบที่เราใช้วิธีสกัดเย็นนะคะ แต่ว่ากลิ่นและก็ความเข้มข้นเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องรอเวลาแบบข้ามวันข้ามคืนนะคะ ทำเสร็จก็กรองมาใช้ได้เลย ความเข้มข้นเหมือนกัน เวลาใช้เราก็ใช้อัตราส่วนผสมหนึ่งต่อหนึ่งใช้ฉีดสเปรย์ดับกลิ่นหรือว่าบำรุงผมได้หมดเหมือนกันเลยนะคะ เพื่อนๆลองเอากลับไปทำดูนะคะ ถ้าติดขัดยังไงก็มาคุยกันด้านล่างคอมเมนต์ได้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ